ความรักไม่ได้เกี่ยวข้องแค่กับคนสองคนเท่านั้น แต่ยังต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจและอดทนต่อสถานการณ์รอบข้างด้วย
แอนแอนแอน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาอีกแล้วค่ะ นิทานสนุกสนุก วันนี้แอนจะขอนำเสนอรักแท้ของชายหนุ่มและหญิงสาว ขอเชิญติดตามได้ในรักแท้กลางมรสุมได้เลยค่ะ
ธันวาและวิมลชายหนุ่มและหญิงสาวได้พบกันและทำความรู้จักกันที่ชายหาดแห่งหนึ่ง ธันวาเป็นชายหนุ่มที่สุขุม ส่วนวิมลเป็นหญิงสาวที่มีความมุ่งมั่นและกล้าหาญ เขาทั้งสองมีความฝันที่คล้ายกัน วันหนึ่ง ธันวาและวิมลได้นัดเจอกันที่คาเฟ่เล็กๆที่เงียบสงบ ธันวายกกาแฟขึ้นจิบแล้วพูดกับวิมลว่า วิมล คุณเคยคิดไหมว่าถ้าเรามีโอกาสเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชุมชนของเรา สิ่งแรกที่คุณอยากทำคืออะไร วิมลยิ้มพลางคนชาร้อนในถ้วย และตอบแบบไม่ต้องคิดมาก มนอยากสร้างพื้นที่สำหรับเด็กๆที่ขาดโอกาส พื้นที่ที่พวกเขาสามารถเรียนรู้ เล่นและเติบโตไปพร้อมกัน ธันวาพูดอย่างตื่นเต้นว่า เหมือนกับแนวคิดของผมเลย ผมเองก็อยากสร้างศูนย์การเรียนรู้ที่รวมทั้งการศึกษาทางวิชาการกับการเรียนรู้ทักษะชีวิตจริง วิมลหันมามองธันวาด้วยความสนใจ จริงเหรอคะ แล้วคุณมีภาพในหัวว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ธันวาพยักหน้าแล้วตอบวิมลไปว่า ผมคิดว่ามันควรเป็นที่ที่ทุกคนในชุมชนมีส่วนร่วม ไม่ใช่แค่สำหรับเด็ก แต่รวมถึงผู้ใหญ่ด้วย จะมีห้องสมุดเล็กๆ มุมทำงานฝีมือ แล้วก็พื้นที่เปิดโล่งสำหรับกิจกรรมกลางแจ้ง วิมลยิ้มกว้าง ใช่เลย เราคิดเหมือนกันมาก มนคิดว่าถ้าเราสองคนได้ทำอะไรด้วยกันคงสนุกดีนะ แต่มนกลัวว่าการทำอะไรแบบนี้มันต้องเจออุปสรรคมากมาย ทั้งเรื่องเงิน คนสนับสนุน หรือแม้แต่ความไม่เข้าใจของบางคน ธันวาหยุดคิดครู่หนึ่งแล้วพูดว่า แต่ผมเชื่อว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่เรารักจริงๆ เราก็จะหาทางผ่านมันไปได้ และถ้ามีคนที่เชื่อในสิ่งเดียวกันอยู่เคียงข้าง มันก็จะไม่หนักเกินไป วิมลสบตาธันวา มนเริ่มเชื่อในสิ่งที่คุณพูดแล้วนะธันวา บางทีการที่เราสองคนมาพบกันอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ธันวายิ้มอบอุ่น ผมเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะคุณมน งั้นเรามาช่วยกันสร้างฝันของเราสองคนให้เป็นจริงกันเถอะ วิมลยิ้มและหัวเราะเขิน ฮ่าฮ่าฮ่าค่ะ ในความฝันที่พวกเขาแบ่งปันร่วมกัน เส้นทางใหม่กำลังก่อร่างขึ้นไม่เพียงแต่เพื่อชุมชน แต่เพื่อหัวใจของพวกเขาทั้งสองที่ค่อยๆเข้าใกล้กันมากขึ้นในทุกๆวัน เวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ของทั้งสองก็ค่อยๆแน่นแฟ้นขึ้น ธันวาชอบในความกล้าหาญและมุ่งมั่นของวิมล ขณะที่วิมลหลงใหลในความอบอุ่นและจริงใจของธันวา พวกเขาเริ่มช่วยกันวางแผนโปรเจกต์เล็กๆในชุมชน เช่น การจัดกิจกรรมสอนหนังสือให้เด็กๆ สร้างมุมอ่านหนังสือให้ชุมชน และการเชิญชวนชุมชนชาวบ้านมาทำกิจกรรมร่วมกัน วันหนึ่งธันวาเอ่ยขึ้นว่า มนครับ ธันวาเอ่ยขณะสบตาเธอ มนรู้ไหมว่าผมไม่ได้แค่ฝันถึงการสร้างชุมชนที่ดีขึ้นเท่านั้น ผมยังฝันถึงการมีคุณอยู่ในชีวิตตลอดไปด้วย วิมลมองธันวาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและเชื่อมั่น เธอยิ้มเบาๆก่อนตอบว่า ธันวา ถ้าคุณพร้อม มนก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณค่ะ เมื่อความสัมพันธ์ของทั้งสองกลายเป็นความรักที่เบ่งบาน จึงเริ่มเป็นที่รู้จักกันของคนภายนอกว่า ธันวาและวิมลเป็นคนรักกัน การเป็นคู่รักของธันวาและวิมลได้รู้เข้าไปถึงหูของพ่อแม่ของวิมล วิมลจึงถูกพ่อแม่เรียกเข้าไปถาม มาลัยแม่วิมลถามวิมลด้วยเสียงเย็นชาว่า แม่มีเรื่องจะถามลูกตรงๆ และอยากให้ลูกตอบความจริงเท่านั้น ลูกกับธันวาลูกชายของบ้านนั้น สนิทกันมากแค่ไหน วิมลนิ่งเงียบไปสักพักก่อนจะเงยหน้ามองแม่ ทำไมแม่ถึงถามแบบนี้คะ คุณเอกพ่อของวิมลจึงพูดเสียงเข้มกับวิมลว่า อย่าอ้อมค้อม พ่อถามตรงๆลูกคบหากับมันใช่ไหม วิมลลังเลแต่ตัดสินใจตอบ ค่ะ หนูกับธันวาคบกัน คำตอบของวิมลทำให้ทั้งพ่อและแม่เงียบลงชั่วขณะ แต่สีหน้าแสดงถึงความไม่พอใจชัดเจน คุณมาลัยเสียงสั่นเล็กน้อย ลูกว่าอะไรนะ ลูกกำลังบอกว่าลูกกำลังคบอยู่กับคนที่ทำลายชีวิตครอบครัวเราอย่างนั้นเหรอ นายเอกตบโต๊ะด้วยความโกรธ ลูกคิดบ้างไหมว่าเขาเป็นใคร คนบ้านนั้นทำอะไรกับเรามาบ้าง วิมลพยายามคุมน้ำเสียง แต่เต็มไปด้วยอารมณ์ หนูรู้ค่ะว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น แต่หนูก็รู้เหมือนกันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างพ่อแม่กับพ่อแม่ของธันวา มันไม่ใช่ความผิดของธันวานะคะ คุณเอกเสียงแข็ง ไม่ใช่ความผิดของมัน ลูกพูดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งที่มันอยู่ในครอบครัวที่หักหลังเรามาโดยตลอด คุณมาลัยค่อยๆเสียงเบากับลูก ลูก แม่ขอร้องนะ เลิกกับเขาซะก่อนที่มันจะสายเกินไป เรื่องนี้ไม่มีทางจบลงด้วยดีหรอก วิมลน้ำตาคลอ แต่แม่คะ ธันวาไม่เหมือนที่พ่อแม่คิดเลย เขาไม่ได้เป็นคนเลวร้าย หนูรักเขาและเขาก็รักหนู นายเอกลุกขึ้นยืนด้วยความโมโห รักเหรอ รักไม่ใช่ทุกอย่างที่จะทำให้ชีวิตนี้ไปรอด ลูกยังเด็กเกินไปที่จะเข้าใจว่าความรักไม่มีทางชนะทุกอย่างได้ คุณมาลัยเสียงอ่อนลงแต่จริงจัง วิมล ลูกต้องเลือก เลือกระหว่างครอบครัวกับผู้ชายคนนั้น วิมลนิ่งงัน น้ำตาไหลอย่างห้ามไม่อยู่ เธอมองพ่อแม่ด้วยความเจ็บปวด ขณะเดียวกันก็รู้ว่าคำตอบของเธออาจเปลี่ยนทุกสิ่งในชีวิตไปตลอดกาล ใต้ต้นไม้ใหญ่แห่งหนึ่ง วิมลนั่งรอธันวา เธอมีสีหน้าเคร่งเครียด น้ำตายังหลงเหลืออยู่จากการทะเลาะกับพ่อแม่เมื่อคืนที่ผ่านมา ไม่นานธันวาก็มาถึง เขารีบวิ่งเข้ามาด้วยความเป็นห่วง เมื่อเห็นสีหน้าของเธอ ธันวานั่งลงข้างๆวิมลแล้วถามเธอว่า มนเกิดอะไรขึ้น คุณโทรมาบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญ วิมลเล่าเรื่องที่เธอถูกพ่อแม่ถามในเรื่องที่คบกับธันวาให้ธันวาฟังทั้งหมด ธันวาเงียบไปครู่หนึ่งแล้วถอนหายใจ แล้วก็บอกกับวิมลว่า ผมเข้าใจว่ามันยาก แต่เราก็ต้องสู้ไปด้วยกัน ผมจะกลับไปพูดกับพ่อแม่ผม บางทีท่านอาจเข้าใจและช่วยหาทางออกให้เรา และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมจะไม่ปล่อยมือคุณ ผมจะอยู่ข้างคุณ หลังจากที่ธันวาเล่าเรื่องความสัมพันธ์ของเขากับวิมลให้พ่อแม่ฟัง เสียงถอนหายใจและบรรยากาศอึดอัดปกคลุมไปทั่วห้อง คุณเมธพ่อของธันวาพูดขึ้นด้วยสีหน้ากังวลว่า ธันวา ลูกคิดดีแล้วเหรอ ครอบครัวเรากับครอบครัวนั้นมีเรื่องบาดหมางกันมานาน ลูกไม่กลัวเหรอว่ามันจะทำให้ทุกอย่างแย่ลง ธันวาพยายามควบคุมอารมณ์แล้วพูดขึ้นว่า ผมไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องในอดีต และวิมลก็ไม่ได้เกี่ยวเช่นกัน ผมรักเธอ เรารักกันครับ คุณแม่เสียงดังขึ้น รักเหรอ ความรักมันช่วยแก้ปัญหาได้ไหม ลูกลองคิดดู พวกเขาไม่เคยคิดปรองดองกับเรา แล้วจะมายอมรับลูกเป็นเขยได้ยังไง ธันวาเงยหน้าสบตาพ่อ ถ้าผมต้องเสียวิมลไปเพียงเพราะความบาดหมางของคนรุ่นก่อน ผมจะไม่มีวันให้อภัยตัวเอง คุณแม่พูดว่า งั้นลูกก็ต้องเลือก ธันวานิ่งเงียบมองพ่อแม่ด้วยสายตาสับสน เขารู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อเขาและวิมล แต่ยังอาจจะเปลี่ยนอนาคตของทั้งสองครอบครัวตลอดไป คุณพันแม่ของธันวาได้แต่จับแขนธันวาเบาๆและบอกกับธันวาว่า แม่เข้าใจนะ ค่อยๆคิดนะลูก ที่สถานีรถไฟแห่งหนึ่งท่ามกลางความมืดในยามค่ำคืน ธันวากับวิมลยืนจับมือกันแน่น กระเป๋าใบเล็กวางอยู่ข้างกาย ทั้งคู่มีเพียงเสื้อผ้าและของใช้จำเป็นติดตัวไป ธันวาถามวิมลว่า คุณแน่ใจเหรอว่าจะไปกับผม ถ้าเราก้าวออกไปตอนนี้มันอาจไม่มีทางหวนกลับได้อีก วิมลยิ้มบางๆ แม้จะมีน้ำตาคลอ มนพร้อม ถ้ามีคุณมนก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ที่ไหนก็ได้ รถไฟเคลื่อนตัวมาจอดที่ชานชาลา ทั้งคู่ก้าวขึ้นรถไฟด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง แม้ว่าจะไม่รู้ว่าปลายทางคืออะไร แต่พวกเขารู้ว่าพวกเขาจะอยู่ด้วยกัน ที่ชายทะเลอันเงียบสงบในเมืองเล็กๆที่ไม่มีใครรู้จัก ธันวาและวิมลเริ่มต้นชีวิตใหม่ในบ้านหลังเล็กๆที่พวกเขาเช่าไว้ ธันวาหางานรับจ้างในตลาด ส่วนวิมลช่วยดูแลบ้านและทำขนมขาย ทั้งคู่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและมีความสุข แม้จะคิดถึงครอบครัวแต่พวกเขาก็มั่นใจในสิ่งที่เลือก ส่วนที่บ้านของครอบครัววิมลตอนนี้บรรยากาศมีแต่ความเงียบเหงา แม่ของวิมลนั่งมองโต๊ะอาหารที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของลูกสาว แต่ตอนนี้มันกลับว่างเปล่า ส่วนพ่อของวิมลนั่งอยู่มุมห้องอย่างเงียบๆ สายตาจ้องมองออกไปนอกบ้านอย่างเลื่อนลอย แม่ของวิมลพูดขึ้นมาด้วยเสียงแผ่วเบาว่า เขาจะไปอยู่ที่ไหนกันนะ เราจะได้เจอลูกอีกไหม พ่อของวิมลถอนหายใจยาวแล้วพูดขึ้นว่า ถ้าเราไม่เข้มงวดขนาดนั้น บางทีเขาอาจจะอยู่ที่นี่ บรรยากาศหนักอึ้งกดทับทั้งคู่ ความรู้สึกผิดเริ่มกัดกินหัวใจของพวกเขาอย่างช้าๆ ที่บ้านของครอบครัวธันวาก็เช่นกัน พ่อของธันวามองดูรูปของลูกชาย แม่ของธันวาก็นั่งน้ำตาไหล พ่อของธันวาพูดกับรูปลูกชายเบาๆว่า พ่อผิดเอง บางทีความโกรธในอดีตมันทำให้พ่อลืมคิดว่าลูกต้องการอะไร พ่อแม่ของธันวาสบตากันแล้วแม่ของธันวาก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เราจะปล่อยให้เรื่องจบลงแบบนี้ไม่ได้ ที่ร้านกาแฟในตลาด พ่อแม่ของวิมลและธันวาได้นัดเจอกันครั้งแรก นับตั้งแต่เกิดความขัดแย้งกันเมื่อหลายปีก่อน ทั้งสองฝ่ายมีสีหน้าเคร่งเครียดและกังวล พ่อของวิมลกล่าวขอโทษพ่อแม่ของธันวาที่เป็นฝ่ายเอ่ยปากนัดก่อน แต่คุณเมธก็กล่าวว่าพวกเขาควรจะคุยกัน พ่อของธันวาก็คิดแบบเดียวกันว่า ลูกของพวกเขาไม่ควรต้องมาแบกรับผลจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้น พวกเขาทั้งสองฝ่ายต่างรู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่เกิดขึ้น ผมไม่สนว่าเราจะเคยขัดแย้งกันเรื่องอะไร แต่ตอนนี้ผมแค่อยากได้ลูกสาวกลับมา พ่อของวิมลพูดด้วยเสียงจริงจัง พ่อของธันวาพยักหน้าแล้วพูดขึ้นว่า ผมก็อยากได้ลูกชายกลับมาเหมือนกัน บางทีเราควรจะเริ่มจากการให้อภัยกันก่อน แม่ของวิมลและแม่ของธันวามองหน้ากันน้ำตาคลอเบ้า ก่อนทั้งคู่จะพยักหน้าเห็นพ้องกัน พวกเขาตัดสินใจที่จะตามหาลูกทั้งสองด้วยกัน และใช้โอกาสนี้สร้างสะพานแห่งการให้อภัย เพื่อเชื่อมครอบครัวทั้งสองเข้าด้วยกัน ที่ชายทะเลอันเงียบสงบ พ่อแม่ของธันวาและพ่อแม่ของวิมลได้เดินทางไปหาลูกของพวกเขาตามคำบอกเล่าของคนในตลาดที่เคยพบเห็นคนทั้งสอง วิมลสะอื้น แม่ พ่อ ธันวาน้ำเสียงสั่นเครือ ผมขอโทษที่ทำให้พ่อแม่เสียใจ แม่วิมลดึงลูกสาวมากอด พ่อแม่ต่างหากที่ต้องขอโทษที่ไม่เข้าใจลูกๆ พ่อธันวายื่นมือไปจับไหล่ลูกชาย กลับบ้านกันเถอะธันวา ครอบครัวเราขาดลูกไม่ได้ ทั้งสองครอบครัวกอดกันด้วยน้ำตา ความบาดหมางในอดีตที่เคยกัดกินหัวใจพวกเขาค่อยๆจางหายไป เมื่อเห็นความรักแท้ที่ทั้งสองมีให้กัน ครอบครัวของทั้งสองตกลงยุติความขัดแย้งและเริ่มต้นใหม่ด้วยการให้อภัย งานแต่งงานของธันวาและวิมลจัดขึ้นที่บ้านของพวกเขาในเมืองเล็กๆ ท่ามกลางเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของทั้งสองครอบครัว จบแล้วนะคะด้วย happy ending แต่ก็หลากหลายอารมณ์ ทั้งหวาน รันทด เศร้า โดยเฉพาะตอนที่พ่อแม่พากันคิดถึงลูก ขนาดพากย์เองยังน้ำตาจีไหลเลยค่ะ สุดท้ายก็สมหวัง ขอบคุณนะคะที่ติดตามจนจบคลิป สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ข้อคิดว่า ความรักที่แท้จริงสามารถฟันฝ่าอุปสรรคได้เสมอ และให้เราเห็นคุณค่าของการให้อภัย การเข้าใจและการไม่ยึดติดกับความผิดพลาดในอดีต เพื่อให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความสุข ทั้งในความรักและครอบครัวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ ถ้าชอบนิยายเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กับช่องฟังสนุก Channel ด้วยนะคะ และพบกับนิยายสนุกๆในวิดีโอถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ